ครูโลกู้เฟสสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับในการกู้ Facebook นะครับเคสนี้ก็มาด้วยการนะครับ Facebook ขึ้นตรวจสอบรักษาความปลอดภัยนะครับของการเข้าสู่ระบบนะครับ พอกดเริ่มต้นการใช้งานนะครับนะพอกดไปแล้วนะครับ ก็จะไปติดเบอร์โทรศัพท์นะครับที่ เชื่อมต่อกับ WhatsApp นะครับ ซึ่งเป็นเบอร์โทรศัพท์ที่ไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับ ทำให้ไม่สามารถเข้าไปกู้ได้นะครับ เคสนี้นะครับต้องเป็น Facebook ที่เชื่อมต่อกับ ไอ จี นะครับถึงจะกู้ได้นะครับ ถ้าไม่เชื่อมนี้นะครับ โอกาสที่จะกู้คืนมาได้นั้นยากมากเลยนะครับนะในการเข้าไปกู้จะมีค่ามัดจำก่อน สามร้อย บาทนะครับ หลังจากที่ค่ามัดจำแล้วนะครับ ผมก็จะขอข้อมูลนะครับ ในการเข้า ไอ จี นะครับในการเข้าไปกู้ให้นะครับ เคสนี้ก็ถือว่ากู้ยากมากเลยนะครับ เนื่องจาก เฟซบุ๊กขึ้นตรวจสอบรักษาความปลอดภัยนะครับ ไม่สามารถเข้าใช้งานได้นะครับ ผมต้องขออีเมลแล้วก็รหัสผ่าน Facebook ด้วยนะครับ ในการเข้าไปกู้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเข้าไปยืนยัน ตัวตนสองชั้นนะครับ สาเหตุที่เกิดแบบนี้เกิดจากนะครับเจ้าตัวนะครับเป็นการยกเลิกการยืนยันตัวตนสองชั้นนะครับทำให้ไม่สามารถเข้าใช้งาน Facebook ได้นั่นเองนะครับนะก็สามารถเข้าไปปลดล็อกนะครับ ก็สามารถเข้าใช้งาน Facebook ได้แล้วนะครับ นี่คือ Facebook ของเจ้าตัวเขานะครับ ใครที่เจอปัญหาแบบนี้นะครับ อย่าปล่อยทิ้งไว้นานนะครับ ก็สามารถทักมาสอบถามได้ครับ ยินดีให้บริการนะครับ